โรงรับจำนำของรัฐ หรือถ้าชื่อเต็มๆเขาคือสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครนะคะเขามีการจัดเป็นโปรโมชั่นนะคะคุณแม่คุณผู้ฟัง
อืมอืม โปรโมชั่นยังไงอ่ะ
ก็คือ พิเศษเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะก็คือ
อือหือ
อัตราดอกเบี้ย 0.50% ต่อเดือนสำหรับวงเงินก็คือตั้งแต่ 5,001 บาทไปจนถึง 100,000 บาท อันนี้มีระยะเวลานะคะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะคะที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็จะอยู่แบบนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะผู้ปกครองท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะที่สถานธนานุบาลนะคะกรุงเทพมหานครโรงรับจำนำของรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะ 22 สาขานะคะกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครเลยทีนี้ในส่วนของสำนักธนานุเคราะห์ค่ะสำนักธนานุเคราะห์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ก็มีการจัดมาตรการนะคะจัดทำเป็นโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันเลยอันนี้ฟรีดอกเบี้ย
อืม
5 เดือนเต็มเลยนะคะเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในช่วงเปิดเทอมยอดวงเงินเนี่ยก็คือการจำนำนะคะไม่เกิน 1,000 บาทก็จะยาวไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยยังมีระยะเวลาอยู่อีก 1 เดือนผู้สนใจก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะคะที่สำนักงานธนานุเคราะห์ได้ทุกสาขา 47 แห่งในพื้นที่ 14 จังหวัดนะคะก็จะมีที่กทม.ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการระยองลำพูนสุราษฎร์ธานีอุดรธานีพิษณุโลกพระนครศรีอยุธยาชลบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีแล้วก็ลพบุรีค่ะก็เป็นการเดินหน้านะคะเรื่องของมาตรการเสริมสภาพคล่องทางการเงินอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองค่ะในช่วงเปิดเทอมนี้นะคะก็เป็นการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่ขยับออกมานะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ สำหรับผู้ที่อาจจะมีข้อสงสัยอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าในการยอดจำนำวงเงินอื่นๆมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะสามารถที่จะเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเดินเข้าไปและใช้บริการสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสถานที่ก็ได้หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
อืม
02 281 5888 หรือช่องทาง Facebook ค่ะสอเสือทอธงคอควายจุดนะคะโรงรับจำนำของรัฐก็ได้นะคะ